สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมนิพันธ์จาก NipanStudio และนี่คือช่วง Movie Reviews กับ Movie Geek ครับ เอาละครับและก่อนที่เราจะมารีวิวภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องนั้น เราจะต้องเข้าใจถึงคอนเซปต์และพื้นฐานของการรีวิวหนังของเราก่อนนะครับ Movie Premise นะครับหรือว่าตรรกะพื้นฐานของตัวภาพยนตร์ที่เขาต้องการจะนำเสนอออกมานั่นเองครับ นี่เป็นอีกหลายส่วนเหมือนกันที่ทำให้การที่เราเข้าไปดูหนังบางเรื่องเนี่ยทำให้เราผิดหวังเพราะอะไรครับ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเราคาดหวังในสิ่งที่ภาพยนตร์ไม่ได้ต้องการที่จะเสนอให้เราได้เห็นนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเข้าใจถึง premise ของภาพยนตร์นั้นๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมนั่นเองครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ เช่นภาพยนตร์เรื่อง Interstellar นะครับผม premise ของตัวหนังจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ เช่นเดียวกันกับการเดินเรื่องต่างๆที่เป็นในเชิงนัยยะที่มีตรรกะแล้วก็เป็นปรัชญาในเชิงที่สูงเช่นเดียวกันกับทฤษฎีต่างๆที่ภาพยนตร์ได้เสนอออกมา นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเข้าไปดูภาพยนตร์ตัวนี้เพื่อจะดูยานอวกาศที่จะบินโฉบผ่านทะลุรูหนอนยิงกันกระจาย ก็คงไม่ใช่ภาพยนตร์ที่จะตอบโจทย์ให้กับเราเช่นนั้นนะครับ และนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่เราชมภาพยนตร์นั้นๆ โดยที่เราจะต้องตั้งความคาดหวังของเราไว้ที่ตัว premise ของตัวหนังเองนะครับเอาละครับและสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง A Perfect Getaway กำกับและเขียนบทโดย David Twohy นำแสดงโดย Milla Jovovich Timothy Olyphant Steve Zahn และ Kiele Sanchez ครับเอาละครับเรื่องราวง่ายๆเลยก็คือ สองคู่รักที่เพิ่งแต่งงานกันนะครับมาฮันนีมูนที่เกาะฮาวายนั่นเอง นั่นก็คือซิดนีย์รับบทโดยมิลลาโจโววิชนะครับแล้วก็คลิฟรับบทโดยสตีฟซอนครับทั้งสองคู่นี้ก็เดินทางเที่ยวครับคือแบบฮันนีมูนนั่นเองนะครับซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงเวลานั้นน่ะภายในเกาะก็มีข่าวที่เกิดขึ้นนั่นก็คือมีการคล้ายกันกับว่ามีฆาตกรที่ฆ่า สองผัวเมียก่อนหน้านี้ที่มาฮันนีมูนที่เกาะเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยณสถานการณ์ตอนนี้คือตำรวจเนี่ยพยายามค้นหา ฆาตกรนั่นเองที่เป็นสองนักท่องเที่ยวก็คือที่เป็นแฟนกันนั่นเองนะครับผมดังนั้นเรื่องราวก็ค่อยๆดำเนินไปผ่านมุมมองของตัวละครของเราก็นั่นก็คือซิดนีย์กับคลิฟนั่นเองนะครับผมสองคนนี้ก็จะจะแบบแบบคือแบบคอยระมัดระวังดูนู่นดูนี่ตลอดเพราะว่าข่าวลือพวกนี้มันก็ค่อนค่อนข้างมาแล้วแล้วก็เพราะอย่างที่เรารู้เกาะฮาวายก็เป็นเป็นเกาะที่มีจำนวนคนที่ที่ที่ไม่ได้มากมายครับดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้พวกเขาเนี่ยจะต้องคอยระแวดระวังถึงสิ่งรอบข้างต่างๆด้วยดังนั้นเราจะเห็นจาก perspective ของสองคนเนี่ยเป็นตัวละครหลักเลยและสิ่งที่ตามมาคืออีกสองตัวละครที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือนิกซึ่งรับบทโดยทิโมธีและเจน่ารับบทโดยเคลลี่ครับซึ่งเมื่อถึงในจุดหนึ่งเนี่ยละซิดนีย์กับคลิฟเนี่ยก็ได้เจอคู่รักอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือนิกกับจีน่านั่นเองนะครับผมสำหรับสองคู่นี้จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะ คือคือคือเราไม่รู้เราเดาไม่ออกว่าว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเขาเป็นคนยังไงเพราะว่าเขาจะดูเหมือนเป็นคนหวานๆเป็นคู่รักฮันนีมูนใหม่แต่ว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างแบบเขาเรียกอะไรแบบเอ่อบูบูอะครับผมแบบบูบูหน่อยก็คือแบบเอ่อเขาก็จะมีคนหนึ่งก็จะมีขวานอีกคนหนึ่งก็จะมีธนูหรือหน้าไม้ที่เอาไว้ยิงสัตว์ล่าสัตว์อะไรอย่างนี้ส่วนจีน่าเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเชี่ยวชาญในด้านการเอ่อเขาเรียกอะไรดี ชำแหละสัตว์นะครับคือแบบทำเนื้อสัตว์ก็คือแบบเนื้อกวางอะไรนี่คือแบบผ่าพุงเอาไส้เอาอะไรออกอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่ทำให้ซิดนีย์กับคลิฟเนี่ยระแวงแล้วก็ระวังในส่วนของสองคู่นี้มากเลยครับดังนั้นเรื่องราวก็ค่อยๆเดินไปคือทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็ค่อยๆเดินทางไปด้วยกันเพื่อจะไปถึงหน้าจุดจุดหนึ่งก็คือเป็นเหมือน เอาง่ายๆเหมือนเหมือนเป็นเป็นจุดจุดพีคของตัวเกาะครับที่แบบถ่ายรูปแล้วสวยงามมากแบบเป็นหาดทรายที่แบบสวยงามอะไรทำนองนั้นนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยทั้งซิดนีย์แล้วก็คลิฟเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบก็สงสัยนิกกับจีน่านะครับคือในหลายๆส่วนเหมือนกันคือเรื่องราวก็ค่อยๆดำเนินไปคือเหมือนแบบไปเที่ยวเจอนู่นเจอนี่แล้วก็เหมือนเหมือนมีใครสักคนแบบคอยตามเขามาหรืออะไรสักอย่างประมาณนะครับคือแต่นั่นก็คือเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อยๆดำเนินไปคือคุณอาจจะแบบทำไมมันมันน่าเบื่ออย่างนี้จริงๆไม่ใช่นะครับเพราะนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องของทั้งเรื่องเปลี่ยนไปนั่นก็คือ red herring นะครับถ้าหากว่าใครยังจำได้ red herring ก็คือสิ่งที่หนังอ่ะ present ให้ออกมาให้เราเห็นจาก perspective แบบนี้แต่ในความจริงของมันแล้วอ่ะมันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตรงกันข้ามเลยนะครับนั่นก็หมายความว่า plot เนี่ยก็จะเราเรียกว่า plot twist ก็แล้วกันนะครับผมก็คือ plot เนี่ยจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแบบ แบบคือคือในฐานะที่ผมเป็นคนดูเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าคือผมแทบแบบอึ้งเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย ไม่นะคือคืออารมณ์ประมาณนั้นเลยผมจะไม่ spoil เหมือนกันว่าอะไรแต่ผมต้องขอบอกว่าเป็นการที่ twist plot ที่ ฉลาดและ และมีมีมีชั้นเชิงมากๆเลยครับคือในจุดที่ twist plot เนี่ยมันไม่ได้อยู่แบบตอนตอนจบเลยที่แบบว่าโอ้ surprise ending hello ไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันจะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงกลางเรื่องละดังนั้นและนั่นหมายความว่าตั้งแต่ช่วง twist plot เนี่ยจนไปถึงตอนจบนั่นคือช่วงที่ หลายๆอย่างเกิดขึ้นทั้งการไล่ล่ากันหรือว่าการห้ำหั่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยภาพยนตร์ตัวเนี้ย premise จะอยู่ในในรูปแบบประมาณว่า adventure แล้วก็ thriller เอ่อ drama นะครับแล้วก็ suspense นะครับคือจะจะอยู่ในสี่ premise ตัวนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องก็ดำเนินไปพร้อมกับ twist ตัวมันเองคือมันเหมือนกับเกมเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษเขามักจะใช้คำว่า cat and mouse นะครับก็คือแบบเกมแมวไล่จับหนูนั่นเองคือเป็นอะไรที่ที่พอจุดหนึ่งแล้วเป็นอะไรที่อย่างที่บอกคือ red herring ตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้การมองมุมมองทุกอย่างของเรื่องเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ต้องยอมรับว่าเจ๋งมากๆนะครับ คือผมดูแล้วก็แบบชอบมากๆ แล้วก็ลุ้นไปกับตัวละครทั้งหมดนั้นด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ถือว่าฉลาดและยอดเยี่ยมครับเอาครับ และแน่นอนครับผมจะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันจะเป็นการ spoil ตัวหนังนะครับเอาละครับ งั้นเรามาพูดถึงด้านการกำกับบ้างดีกว่านะครับ เดวิดทูอีนะครับ ก็เป็นทั้งคนเขียนนะครับ คนเขียนบทแล้วก็คนกำกับด้วย ซึ่งต้องยอมรับว่าผู้กำกับแนวเนี้ย แนวนี้ที่ผมหมายถึงก็คือเป็นผู้กำกับที่ทั้งเขียนบทและกำกับเองนะครับ ผู้กำกับประเภทนี้จะเป็นผู้กำกับที่ทำออกมาได้ดีอย่างที่เขาได้วาดภาพเอาไว้นั่นเองนะครับ ความหมายก็คือเพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นคนเขียนบทเนี่ย เขาจะสามารถกำกับให้มันออกมาอย่างที่เขามีภาพในหัวที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาทำออกมาได้ดีมากครับผมในด้านของการ directing ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่าในช่วงแรกๆเนี่ย มันจะดูเหมือนแบบน่าเบื่อน่าเบื่อนิดหนึ่งแบบคือแบบเอ๊ะมันมันมันหนังอะไรวะแบบหนังรักโรแมนติกไปเที่ยว ฮาวายกันแล้วแล้วแล้วไงหนออะไรเงี้ย แต่อย่างที่ผมบอกก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่มันถูกปูมาเนี่ย มันเปรียบเสมือนเป็น red herring ให้กับภาพยนตร์ทั้งหมดเลย ความหมายก็คือมันมีความจำเป็นที่มันจะต้องมีซีนพวกนั้น เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยน้ำหนักของภาพยนตร์หรือว่าความความน่าเชื่อถือของตัว red herring เองเนี่ย ทำให้มันดูสมจริงและมีความเป็นเหตุเป็นผลให้กับตัวภาพยนตร์มันเองนะครับ เพราะถ้าในทางตรงกันข้ามเลยถ้าว่าปราศจากไอ้ซีนพวกซีนพวกนี้หรือสิ่งพวกเนี้ย ที่มันปูมาในตอนแรกเนี่ย เราจะไม่เข้าใจถึง red herring ต่างๆเลย เพราะว่าพูดง่ายคือถ้าว่าเราดูแล้วเนี่ยคือแน่นอนนะครับคือเป็นภาพยนตร์ที่น่าจะดู ประมาณสองรอบขึ้นไปครับเพื่อที่เราจะเข้าใจ เพราะถ้าหากว่าปราศจากสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยทั้ง red herring และการที่มันเฉลยจุดต่างๆเนี่ยจะไม่ make sense เลยนะครับนั่นก็หมายความว่าในส่วนของด้านการกำกับเนี่ยเดวิดเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีมากนะครับผมและทำให้การสร้างภาพรวมของตัวภาพยนตร์ทั้งหมดเนี่ยออกมาได้ดีและยอดเยี่ยมครับเอาละครับเรามาพูดถึงทางด้าน casting หรือว่านักแสดงกันบ้างดีกว่า ซึ่งนักแสดงหลักๆเลยที่เรารู้จักกันดีก็คือมิลาโจโววิชแล้วก็ทิโมธีนะครับ ในตัวละครอื่นๆเนี่ยเขาก็เล่นได้สมบทบาทและสมเหตุสมผลในตัวละครของเขาเองนะครับพูดง่ายก็คือในบทบาทที่เขาได้ได้ได้รับได้ถูกวางตำแหน่งไว้ให้เขาเล่นเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่ที่ที่มันดีครับผมแล้วก็คือสร้าง character ของเขาออกมาได้ดีและชัดเจนด้วย มันชัดเจนทั้งครึ่งแรกของภาพยนตร์และชัดเจนมากยิ่งขึ้นในครึ่งหลังของตัวภาพยนตร์ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกในช่วงของ twist and turn แล้วก็ red herring เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เห็นถึง perspective ของตัวละครนั้นๆ ของการกระทำของตัวละครนั้นๆ ที่ออกมาอย่างสมเหตุสมผลด้วยครับแม้กระทั่ง support acting แล้วก็ actress นะครับมีคริสด้วยนะครับ คุณจะถามว่า เอ๊ะคริสไหนคริสแฮมสเวิร์ธนั่นเองนะครับผมคุณอาจจะยังงงใครวะก็ก็ พี่ธอร์ของเราอะครับผมเทพเจ้าสายฟ้านั่นเองใช่ ก็อย่างที่บอกก็คือในส่วนเหล่านี้เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆครับ คืออย่าอย่าคาดหวังว่าจะไปดูธอร์นะครับ แล้วก็ six pack คือมีอ่ะมีมี six pack อยู่ในหนังอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นแค่ support act เอ่อ actor เท่านั้นที่ที่ที่เล่นบทบาทในส่วนเหล่านั้น ซึ่งเป็นอะไรที่คือในส่วนนั้นผมก็ต้องยอมรับว่ามันเปรียบเสมือนเป็น red herring ในตัวไปด้วย ซึ่งในส่วนของด้านนักแสดงสมทบทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันครับ ในด้านของ production ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้มากมายครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วมันมันเป็นอะไรที่ plain คือแบบเรียบๆง่ายๆมากเลยสไตล์ฮอลลีวูดทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าจะเน้นทางด้านของภาพที่แบบเป็นภาพแบบ ธรรมชาติที่สวยนะครับ น้ำตกเอยทะเลเอยชายหาดป่าภูเขานั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่ถ่ายทอดออกมาได้สวย แล้วก็แบบคือดูแล้วแบบน่าเที่ยวน่าค้นหาน่าไปฮันนีมูนกันดีนะครับ แต่ว่าในส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะ point ออกมานั่นก็คือในด้านของ editing นะครับ หรือว่าการจัดเรียงภาพนั่นเอง คือเป็นสิ่งที่ทำได้ดีมากนะครับ คือผมก็ต้องยอมรับว่าเป็นการจัดเรียงวางจังหวะที่ ที่ดีแล้วก็เจ๋งมาก เพราะว่าในจุดที่ที่ ที่มัน turn เนี่ยหรือ plot twist เนี่ย มันทำให้เราได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของตัวภาพยนตร์ไปเลย มันเหมือนกับเราดู ดูหนังอีกเรื่องหนึ่งไปเลย แต่ว่ามันแค่มีนักแสดงตัวเดียวกัน อะไรประมาณนั้น คือในด้านของ editing เนี่ยสามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก และทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองของของแต่ละตัวละคร แล้วก็ของแต่ละซีน แต่ละเซตเนี่ยชัดเจนมากนะครับ เช่นเดียวกับพวกภาพ flashback อะไรต่างๆ เอยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจถึงตัวพล็อตมันมากขึ้นครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบในส่วนตัวนั่นก็คือ score นะครับ ก็คือ soundtrack นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยต้องยอมรับว่าไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่ามันมีในบางจุดที่แบบ คือฟังแล้วแบบเออมันมันเพลินอะมันหวานหวานดี เพราะอย่างที่บอกมันคือแบบฮันนีมูนจ๊ะจ๋าแบบคู่รักข้าวใหม่ปลามันอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบคือฟังแล้วแบบเออมันมันรื่นเริงดี แต่ว่าแน่นอนครับ พอในช่วงที่มัน twist แล้วเนี่ย หลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนไปทำให้มัน dark มาก และเช่นเดียวกันกับตัวสกอร์เนี่ยก็คลุมโทนให้กับตัวภาพยนตร์เนี่ยออกมาได้ดีและลุ้นและน่าติดตามเช่นเดียวกันครับ เอาครับดังนั้นแล้วเนี่ย premise ของตัวหนังก็เซตอยู่ที่ สี่ อย่างนั้นนะครับ นั่นก็คือผจญภัยนั่นเองเอ่อ thriller นะครับ action แล้วก็ suspense นะครับ เป็นอะไรที่ ตอบโจทย์ premise พวกนี้ได้ดีมากนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอ่อคาดหวังในจุดที่ภาพยนตร์เนี่ยได้ present ออกมาให้กับเราเพื่อที่เราจะสามารถเข้าไปดูภาพยนตร์ตัวนี้ได้เนี่ยอย่างที่ตัวภาพยนตร์ได้ present ออกมาให้กับเรานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณจะคิดว่าอยากจะดูแบบเฮ้ยหนังแบบฆาตกรตามหาฆาตกรกันก็ไม่ใช่ภาพยนตร์แนวนั้นซะทีเดียวนะครับหรืออยากจะดูแบบอ๋อหนังแบบ แบบคู่รักไปเที่ยวฮันนีมูนแบบจูจีน่ารักน่ารักก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของตัวภาพยนตร์ของมันทั้งหมดที่สร้างความกลมกลืนและการผสมผสานของมันออกมาได้ดีครับ แต่ถ้าว่าถามส่วนตัวแล้วเนี่ยผมต้องยอมรับว่าเป็นภาพยนตร์แนวที่ ที่เดาไม่ถูกเหมือนกันสำหรับผมนะแต่แน่นอนบางคนอาจจะเดาถูกก็ก็อย่ามาว่าผมทีหลังกันละกัน แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมชอบมากๆเลยครับ คือตอนแรกเราดูแบบ คือมันมันก็มันก็เพลินไปในจุดหนึ่งครับในช่วงแรก ๆ แต่พอพอจุด twist ปุ๊บแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่มันสร้างความน่าตื่นเต้นและความน่าติดตามให้กับเรา และทำให้เราอยากจะกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยมันเราพลาดอะไรไปในส่วนของ red herring แล้วก็ clues ต่างๆที่ภาพยนตร์ได้ปูออกมา และเราก็จะเจอในสิ่งเหล่านั้น เมื่อเราได้ค้นพบมันนั่นเองครับอ่ะครับดังนั้นสำหรับวันนี้การรีวิวภาพยนตร์เรื่อง A Perfect Getaway ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ดังนั้นในช่วง Movie Reviews กับ Movie Geek ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกับผมครั้งหน้านะครับ กับผมนิพันธ์จาก NipanStudio ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ